ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมาที่กลางตลาดศาลเจ้าโรงทองครับช่วงเที่ยงช่วงกลางวันเนี่ย นะครับหลายคนอยากจะ หาทานอาหารตามสั่งผัดกะเพราอะไรง่ายๆเนี่ยสะดวกสะดวกเนี่ย มาที่ตลาดศาลเจ้าแล้วก็เดินเข้ามานะครับเมื่อก่อนที่เรียกว่าตลาดโสภิต เป็นศูนย์อาหาร มีอะไรบ้างเข้าไปข้างในครับ ครับมาแล้วครับอาหารตามสั่งนะครับผัดกะเพราโอ้โหนี่ต้องบอกว่าเป็นอาหารประจำชาติก็ว่าได้แล้วก็มีประโยชน์ นะครับร้านนี้ โอ้โหต้องบอกว่าขายมานานอาหารตามสั่งมีอะไรบ้างครับ
อาหารตามสั่งมี ผัดกะเพราผัดพริกแกงผัดพริกสด
ครับ ครับ
ค่ะ
โอเคขายกี่โมงครับตั้งแต่กี่โมง
ก็ตี 5
ตี 5กลางวันนี่ก็สบายๆตั้งเที่ยงบ่ายโมง
จ้ะ
มาได้
จ้ะใช่
ยังมีให้ทาน
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ครับก็ตามสั่งเนาะ ราคารู้สึก40 บาท
จ้ะ
เท่านั้น
จ้ะ
ครับ กลางวันไม่รู้จะไปไหนครับสบายๆนั่งนะครับชิวๆที่ตลาดศาลเจ้าโรงทองเราครับ ครับเดี๋ยวผมไปต่อนะครับโอ้โหนี่ผมคุ้นเคยกันนะครับเมนูอันนี้มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับมีก๋วยเตี๋ยวมีอาหารตามสั่งนะครับเหมือนกันครับ นะครับแล้วแต่ท่านจะสั่ง ถ้าไม่สั่งไม่ทำให้ทานนะครับต้องบอกว่าร้านนี้นะครับศูนย์อาหารครับผมนะครับมีทุกอย่างนะผัดกะเพราผัดซีอิ๊วนะครับหลายอย่างก๋วยเตี๋ยวก็มีครับครับเจนูเนาะนะครับ โกซีมีด้วยโอ้โหนี่ใช่ฮะ โกซีมีอร่อยครับผมนะครับแวะเวียนมาครับนึกไม่ออกตอนเที่ยงอยากจะมาทานอะไรมาที่ศูนย์อาหารครับผมอ้าว กินอาหารเสร็จนะครับกาแฟโบราณต้องบอกว่า อร่อยมากครับ มีอะไรสูตรเด็ดไหมครับกาแฟ
กาแฟร้อนค่ะ กาแฟเย็น
ร้อน นี่ครับดูแก้วนะฮะอันนี้คือการเก็บแก้วนะครับเพราะนั้นจะอุ่นไปด้วยแล้วก็ฝุ่นจะไม่เข้าเราสังเกตนะครับนี่เป็นแก้วโบราณจริงนะครับ มากันได้นะครับช่วงกลางวันก็ได้ขายก็เช้าก็ขายตั้งแต่6 โมงเช้า อ๋อตี 4เลยนะครับเพราะนั้นเช้าเช้าแวะเวียนมาใครมาจ่ายตลาดในตลาดศาลเจ้าโรงทองตลาดวิเศษเนี่ยก็แวะเข้ามาที่ศูนย์อาหารครับมาได้ครับตั้งแต่ตี 4ตี 5นี้ก็มานั่งทานกาแฟได้นะครับผมเชิญชวนนะครับอ่ะก่อนกลับนะครับทานเสร็จนะครับนี่นะครับผมเห็นแล้วของฝากโอ้โหเยอะแยะเลยอันนี้โอ้นี่ดีกว่านะครับเยอะแยะเลยมีอะไรแนะนำครับผม
ขนมกล้วยโบราณ
ขนมกล้วยอันนี้กล้วยน้ำว้า
ค่ะ
ทำยังไงนะครับเนี่ย
ต้มค่ะ
เป็นกล้วยต้ม
เอากล้วยค่ะ
แล้วโรยพริกโรยโรยน้ำตาลโรยอะไรไหมครับ
มะพร้าวน้ำตาลแต่ตอนนี้คือรักษาสุขภาพก็คือไม่ได้ใส่กล้วยเปล่าๆและนี้ลูกเต๋าโบราณค่ะ
โรยมะพร้าว อ๋อโอเคครับแล้ว ลูกเต๋าโบราณเนาะ
ไส้ถั่วค่ะ
โอ้โหเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยผมบอกว่าอย่างนี้นะครับ
ต้องชิม
คอที่แบบเป็นกับแก้มเนี่ย ฝากเอาไว้เลยนะครับน่าสนใจมากเลยครับ ถั่วทอด <laughs> นะครับเชิญชวนเนาะใครคิดอะไรไม่ออกนะครับกลางวันนะครับได้ดูคลิปของนะครับเทศบาลแนะนำแล้วก็เชิญชวนนะครับมาอาหารตามสั่งสบายราคาถูกแล้วยังมีของฝากไปกินด้วยรับรองว่าไม่ผิดหวังครับเชิญชวนนะครับตลาด ศาลเจ้าโรงทองครับที่ศูนย์อาหารโสภิตครับผมสวัสดีครับ
สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ เพจ Facebook เทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญ และ YouTube เทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญ